ปลาคือ
ไปเบิ่งอัน เพิ่นอันตึกแหบ่หันบ่ได้ปลาเลย บ่ค่อยมีปลามองหันนั่นน่ะมองสะหันนะ ใส่ละเบิ่งขออนุญาตเบิ่งเนื้อยายอู้ปลาคอปลาแดดเดียวตัวนี้
เออปลาข่อใหญ่ เราก็ อั่น หมัก อั่น หัวสิไคร้ อั่น บักพริกไทยใส่
มา
หมักใส่เออ
มีจะน้อยได้แดดเดียวทอดเนาะทอดกับตำบักหุ่งเนาะมันจะแซ่บ
แม่บ่กินทอดจักเที่ย
เฮ็ดจั่งใดปิ้งเอา
มีแต่ปิ้ง
ปิ้ง บ้านนาเลิง ว่าเราจะไปซ้ายไปขวาดีบัดนี้ เอาไปทาง บ่าวโจกำลังสิเดินทางไปบ้านนาเลิงครับพี่น้องตำบลบัวงาม อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ เรามาจากทางตรงหน้าเด้อครับพี่น้องเส้นทางก็จะเป็นทางแดงในจักหน่อย นี่เข้าเจ้าก็เริ่มไถละ ไถเพื่อที่จะเตรียมหว่าน เข้าประมาณกลางพฤษภาหรือปลายเดือนพฤษภา เริ่มหว่านเข้าหว่านน้ำกันแล้ว ระหว่างทางที่เฮาสิฮอดหมู่บ้านครับ ก็ยังมี บ้าน คนอีกหลายหลังครับ มีบ้านอีกหลายหลัง มันใหญ่แล้วตาอหย่างน้อไปเบิ่งมันใหญ่จักหน่อย สวัสดีครับแม่ใหญ่สวัสดีครับผม ขออนุญาตเบิ่งในเด้อยายตากหยังเลย
ตากปลาปลาปลาข่อใหญ่มันไว้คั่วตาก้แดด
ตากปลา โอ ปลาน้ำน้ำสาน้ำหยังอยู่บ่
ปลาคือสระ
ไปเบิ่งอัน เพิ่นอันตึกแหบ่หันบ่ได้ปลาเลย บ่ค่อยมีปลามองหันนั่นน่ะมองสะหันนะ ใส่ละเบิ่งขออนุญาตเบิ่งเนื้อยายอู้ปลาคอปลาแดดเดียวตัวนี้
เออปลาข่อใหญ่ เราก็ อั่น หมัก อั่น หัวสิไคร้ อั่น บักพริกไทยใส่
มา
หมักใส่เออ
มีจะน้อยได้แดดเดียวทอดเนาะทอดกับตำบักหุ่งเนาะมันจะแซ่บ
แม่บ่กินทอดจักเที่ย
เฮ็ดจั่งใดปิ้งเอา
มีแต่ปิ้ง
ปิ้ง
ออกจากหั้นคันมันอยากนึ่งก็ซื้อผักมานึ่งใส่
อืม
มันสองเฒ่ามันกินเบิดลูกบอกมาเอา
อ๋ออันนี้เถียงบ่ยายเถียงบ่
เถียง
เถียงอันนี้บ้านนาเลิงแม่นบ่
ครับ
บ้านนาเลิง มื้อนี้บ่มีหยังหรอกอัน บ่าวโจเลาะบ้านมาเลาะบ้านตามทุ่งนา เห็นยายตากหยังน้อก็เลยเข้ามาเบิ่งจักหน่อย
เออ <laughs> ยายตากปลาหัวมันพากันหมกกินสองเฒ่ากินสามคาบ้สี่คาบก็บ่เบิด
<laughs> โอ
บอกลูกออกมาเอาก็บ่มาลูกผู้อยู่บ้าน
ปลาคอใหญ่พี่น้อง <laughs>
บ่กินโลดแม่ก็พ่อกินโลดว่าซั่น
อืม หน้านี่ปลาคอหลายเนาะเขาเจ้าพากันลงนาลงนาลงสูบนากัน
เพิ่นสูบ หน้าอาเพิ่นสูบเพิ่นก็เลยปลาค่อใหญ่ให้สองโตไปเอิ้นไปเก็บ
อ๋อ
เจ้าเก็บได้จะเอาโลดเด้อพี่นางเพิ่นว่า
<laughs>
มันก็เอาใส่ตู้ไว้มันก็สิบ่แซ่บมักแล้วก็มาตากแดดไว้ค่ะอันนี้
ครับผม เขาไปบ้านนาเลิงอีกไกลปานใดวะยายเข้าไปนี่
นี่เด้แน่นเห็นอยู่
โหนี่เห็นอยู่
ไปโค้งไปหันโค้งไปหัน
อ๋อ ขึ้นกับตำบลบัวงามนี่เนาะ
จ้า
อืม ครับขอบคุณครับยายอยู่ดีมีแห้งเด้อยายเด้อสุขภาพแข็งแรง
จ้า จ้าอยู่ดีมีแห้งมื้ออื่นก็ไปเจาะเลือดเก้าละ
<laughs> สุขภาพแข็งแรงครับ
เจาะเลือดอัน ไต
เฮงๆรวยๆได้สำคัญอย่า ต้องรวยเนาะยายเนาะต้องมีเงินเนาะจังอยู่สบายเนาะ
เออ จ้า
บ่าวโจอย่าพาพี่น้องมาหน้าฝนครับพี่น้องหน้าฝน อันนี้เขาเอิ่นหยังเนาะพี่น้อง ตะแกรงตักปลาบ่ปลามันน่ะสิไหลมาปลาตามธรรมชาติเลย แล้วมีตะแกรงมองดักปลาอยู่นี่ อู้หน้าฝนนี่บ่พลาดแน่นอนบ่าวโจสิมาเลาะให้พี่น้อง เลาะถ่ายรีวิวพี่น้องเบิ่ง สถานที่เดิม ฤดูกาลใหม่เวลาใหม่ สภาพแวดล้อมก็สิแตกต่างกันครับ โอ้บ้านงามเนาะแม่เนาะ บ้านสีม่วงงามโอ้บ้านใหญ่แล้วงาม บ้านสีม่วง นี่บ้านขนาดนี้ก็งามแล้วพี่น้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดหลังไง เพราะถ้าเฮ็ดหลังไงเนี่ยที่ขี้ขานกวด เฮ็ดได้ติดแอร์สบายๆเลย <laughs> โอ้งามงาม ไปกันต่อครับทั้งพูนกับบ้านอีหลังบ้านโมเดิร์นอยู่กลางทุ่งนา โอ้ดีหลายพี่น้องประมาณนี้ล่ะบ่าวโจมาบ้านเนี่ยบ้านบ่าวโจกับประมาณนี้แหละซ้ำบ้านสีม่วงกับบ้านหลังนี้แหละ บ่ได้เฮ็ดใหญ่ รวมอุปกรณ์แต่ว่า ขอให้ข้างในมันครบเครื่องทำน้ำอุ่นระบบน้ำระบบไฟ แอร์มีครบทุกห้อง แบบนี้ก็เพียงพอแล้วครับอยู่ ถ้าอยู่ใหญ่คนขี้ขานเก็บขี้ขานเมียน ขนาดบ่ใหญ่ได้บ้านบ่โจบ่ใหญ่แต่ก็ยังขี้ขานอยู่ขี้ขาน ต้องดูดฝุ่นทุกมื้อ สลับกับแม่บ้านครับ แม่บ้านลางเทื่อเราตื่นตื่นมาแล้วก็ยากบ่าวโจก็ต้องมาเก็บกวาดบ้าน โอ้บรรยากาศดีหลาย นี่คอกควาย คอกควายแต่ก็มีบ้านอยู่ วิถีอีสานอยู่แบบง่ายกินง่ายๆครับ บ่ต้องอีหยังมากมาย ตรงหน้าก็มีการเผาตอเข่าเผาใบไม้ สอบถามพี่น้อง เอฟ ซี นะครับว่าการเผา กับการบ่เผาแบบไหนมันสิดีกว่าครับเวลาเอาเฮ็ดนา ถ้าบ่เผาใบไม้ใบหญ้าต้นข้าวมันสิเป็นปุ๋ยบ่หรือว่าเผามันสิข้าวมันสิงามกว่าว่าจังใดครับ เพราะว่าบ่าวโจบ่เคยเฮ็ดนานะครับ พ่อแม่มีนาอยู่แต่บ่เคยเฮ็ดพี่น้อง น่าสิเข้ามาใกล้หมู่บ้านแล้วครับพี่น้องเห็นบ้านเห็นเถียงอู้นกกระปูดนกกระปูดนกกระปูด ปูดบินไปละบินบินไปละ นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตาย <laughs> เพลงสมัยก่อนดังขนาดเพลงนกกระปูด นี่อันมองใหญ่ไข่มดแดงวะนี่ นี่นะครับสองข้างทางเดินทางมากก็สิมีแต่ต้นยูคาครับ มีหลายคนบอกว่าปลูกต้นยูคาหลายบ่ดีมันจะให้ดินแห้งแล้งบ่ครับปลูกน้ำคันแท่นามันจะให้ได้ข้าวบ่งามว่าจังได อันนี้ขอความรู้พี่น้อง เอฟ ซี ในเด้อผู้ใดมีความรู้ด้านนี้ คอมเมนต์บอกบ่าวโจในเด้อครับบ่ฮู้อีหลีครับว่า มันมีความกระทบจังไหนผลกระทบจังไหนไอ้ต้นประดู่บ่ โอ้ต้นประดู่ต้นใหญ่ขนาดเลย ป๊าดโธ่ แล้วก็ม่วงอิหยังนี่ น้อยๆซ้ำมันหัวไม่มือนี่ใหญ่กว่าหัวมือหน่อยหนึ่ง พุ่น อันนี้เข้ามาในหมู่บ้านแล้วครับพี่น้อง ทางจากทุ่งนาเข้ามาหมู่บ้านพักกระเดาอยู่สี่ห้าต้น เขียนป้ายไว้บ้านนาเลิง บ้านนาเลิง เราจะไปซ้ายไปขวาดีบัดนี้ เอาไปทาง ทางใดก่อนพี่น้องจังจิคือ ไป บ้านลาดสามัคคีก็ไปทางนี้ได้บ่ โอ้คือไป โอ้มันเป็นทางลัดเอาไปพุ่นพี่น้อง แต่เราจะไปทางขวากันเอา ไปทางขวาเบิ่งก่อน ดอกคูณ บานแล้วครับ ช่วงประมาณปลาย <coughs> ปลายเดือนกุมภาต้นเดือนมีนา ดอกจานกับสิบาน มาช่วงเมษากับดอกคูณบานครับดอกไม้ในหน้าแล้ง บักงิ้วโอ้บักงิ้วต้นใหญ่ขนาด ต้นบักงิ้วนะฮะบ่เคยเห็นแล้วครับพี่น้อง หาบ่เคยเห็นอีหลี เพราะว่าที่นงที่นอนนี่ก็เดี๋ยวนี้ใส่ใยสังเคราะห์ไปแล้ว โอ้ อันนี้เป็นทางแดงมาทางไปถงหน้าบ่เล่าเข้าสมัยแต่ก่อน บ้านสมัยแต่ก่อน โอ้บ้านใหม่แบบนี้หายากแล้วเด้ครับ เดี๋ยวเราสิมาหอดนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราสิกลับไป เบิ่งทางซ้ายมือที่เราผ่านมาครับพี่น้อง นี่ครับทางที่เรามาครับพี่น้องเขาเลี้ยวขวามาว่างหัน ตอนนี้กลับมาทางซ้ายก่อนไปทางนี้ ไปบ้านลาดสามัคคีเข้าไปทุ่งนาที่บ่าวโจขับรถผ่านมาครับ สิขับรถมาอ้อมพี่ว่าหอดใส โอ้มีบ้านอยู่หลังหนึ่งบ้านหลังใหญ่ขนาดอยู่กลางทุ่งนา นี่แหละครับมาเลาะบ้านนำบ่าวโจพี่น้องก็จะได้เห็นหลายๆอย่าง บ้านเพิ่นเป็นจังไดบ้านเฮาเป็นจังได มีความแตกต่างกันปานใด <coughs> เว้าไปเว้ามาเริ่มบ่มีเสียงละ อันนี้ก็ไป ใส่แล้วทุ่งนาอีกแล้วบ่ไปทุ่งนาไปแล้วแต่เอามาทางนี้ครับพี่น้อง อันนี้เป็นทางรอบหมู่บ้านครับ ทางในหมู่บ้านน่าจะเป็นคอนกรีตละเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในหมู่บ้าน พร้อมๆกันครับพี่น้อง แต่ว่าบางหมู่บ้านก็บ่มีแล้วครับเส้นทางแบบนี้ บางบ้านก็ยังมีอยู่คงความเป็นอดีตให้เห็นอยู่ โอ้ทางนี้ก็เป็นทางแดงไปหันก็ไปทางคอนกรีต ทางน่าจะเฮ็ดมาบ่ดนครับ เดี๋ยวไปบอกกับพี่น้องชาวบ้านบ้านนาเลิงกันจักหน่อย บ้านนาเลิงตำบลบัวงามอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นเส้นทางกลางหมู่บ้าน เส้นทางกลางหมู่บ้านเดี๋ยวไปทางนี้ โอ้หนังคนกี่ก็มาพูดแท้ บ่มากปานใดพี่น้องคนกี่แล้วมันเวลามันพุนี่มันเป็นหินตะปุ่มตะป่ำแห้ง ว่าแม่นแลนรถอยู่บนหน้าผาเอารถพระลานหินนั่น ข้างหน้าเป็นโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาเลิง บ้านนาเลิงแล้วก็สิออกไปบ้านหยังน้ออีก ไปทางพูนไปอีกหลายบ้านอยู่เด้พี่น้องโรงเรียนเพิ่นก็งามอยู่เด้ นี่ครับเห็นป้ายเลยครับบ้านนาเลิงหมู่หกตำบลบัวงามอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี อันนี้เป็นเส้นทางมาจากบ้านบัวทองครับพี่น้อง มีต้นคูนอยู่สี่ห้าต้นซ้ายมือ กำลังออกดอกงามเลย เข้าไปเบิ่งในหมู่บ้านกันต่อครับ ตอนนี้เวลาสิบโมงเกือบๆสิบเอ็ดโมงแล้ว อากาศก็เริ่มที่จะร้อนแล้วครับ ทางนี้ไปทางไหน ไปทางนี้ก็ไปได้ เส้นทางกลางหมู่บ้าน บ้านนาเลิง บ่แสดงว่าถนนคอนกรีตนี่อาจสิเฮ็ดมาบ่ทันโดนปานใด เงียบเงียบบ่ว่าไปบ้านใดทางอีสาน มันจะเงียบเงียบเงียบสุดยอดเลย เงียบจนบ่มีไผอยู่บ้านประมาณนี้นะ ไปบ้านบัวทองก็ไปได้อันนี้น่าจะเป็น ศาลาประชาคมกลางหมู่บ้าน สิบเอ็ดโมงสิบโมงกว่าๆแล้ว เข้าบ่ทันตกถึงท้องครับพี่น้อง บ่าวโจเห็นบ้านใหม่อยู่ หนึ่งหลัง แล้วก็สองหลัง บ้านใหม่แบบบ้านใหม่ทรงเก่าๆนะพี่น้องยังเห็นอยู่ แต่ว่าบ่มีคนอยู่ สังเกตหัว หัวเขาจะเป็นหัวใหม่แบบนี้นะครับ ช่วงนี้เด็กน้อยปิดเทอม เด็กน้อยไปเล่นน้ำเล่นท่าพี่น้องเบิ่งลูกหลานท่านเด้อครับอันตรายครับ ไปเล่นน้ำเล่นท่า อ๋อนี่ไงเส้นทางโรงเรียนบ้านนาเลิงที่เขามาเส้นทางพุ่นพี่น้อง เขามาทางพุ่นเขาสิลาดมาทางนี้ ไปทางนี้เป็นทงหน้าไปเรื่อยๆ ไปทางนี้ก็น่าจะเป็นบ้านบัวงาม บ้านบัวงาม ตำบลบัวงามอำเภอเดชอุดมเหมือนกันครับ มันเถื่อมารอบ้านผู้เดียวกับเป็นตาหยานอยู่เลย <laughs> หยานเป็นเด็กวัยรุ่นเมียนเนาะเข้ามาซอยนี้จักหน่อย ซอยในหมู่บ้านครับ มาชมบรรยากาศ บ้านเมืองเพิ่นเป็นจังได ถนนคอนกรีตเบิ่งสภาพแล้วเฮ็ดมาบ่ทันดนครับพี่น้องแสดงว่าแต่ก่อนน่าจะเป็นทางแดงอยู่ เดี๋ยวบ่าวโจสิขับรถไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เงียบบ่มีไผ เด็กน้อยมีแต่เด็กน้อยแล้วก็มีผู้เฒ่า ผู้เฒ่าแล้วก็อยู่บ้านเฝ้าเรือนเนาะเด็กน้อยวัยรุ่นหนุ่มสาวก็ พากันไป เฮ็ดงานอยู่ต่างถิ่นต่างแดน ทางพู้นน่าสิเป็นวัดครับเดี๋ยวเข้าไปในซอยข้างหน้า เข้าไปเบิ่งวัด อาจสิซอยนี่ครับแม่นบ่ ซอยเข้าไปวัด ไปเบิ่งวัดจักหน่อยครับ วัดบ้านนาเลิง บ่เข้าใจว่าของคนกรีตบ้านนาเลิงหลายหลาย หลายซอยล่ะเขาเจ้ามาสิเว้นไว้เป็นทางแดงนะบ่เฮ็ดต่อเนื่องกัน อันนี้วัดครับวัดบ้านนาเลิงวัดบ้านเพิ่นพี่น้อง โอ้ซุ้มประตูงามเนาะ ประตูงาม วัดวาอารามทางภาคอีสานก็แนวนี้แหละครับ บ่เหมือนตั้งเหนือเนาะตั้งเหนือวัดก็อู้ใหญ่โตมโหฬาร ทางภาคอีสานก็เน้นแบบเรียบง่าย วิถีวัฒนธรรมประเพณีก็แบบเรียบง่าย ลานวัดก็กว้างครับลานวัดโล่งๆโล่งๆ โบสถ์แล้วก็หอระฆัง สงบร่มเย็นได้ยินเสียงนกเสียงกาครับ นี่ทางที่เราเข้ามาครับพี่น้อง เข้ามานำวัด โอ้ ใส่ระยายไปเพ่นบ่ครับ
เออ
<laughs> ถึงเวลาไปเพล น่าจะมีทุกบ้านเนาะถึงเวลากะ ผู้เฒ่าก็สิอัน ไปเพล วัดนะครับ กลับมาทางนี้ครับพี่น้อง นี่เขาเจ้ามาสีสีเว้นไว้แบบนี้แล้วทางคอนกรีต เพิ่นก็บ่เฮ็ด ให้มาฮอดกันแบบนี้นะ เป็นทางแดงอยู่ บ้านบัวงาม กับบ้านบัวทอง ซอยด้านหน้าเขาไปมาแล้วครับเขามาทางซ้ายต่อ เขาไปทางซ้าย
เจ้ามีหยังใกล้ๆนึง
มาทางซอยนี้กันต่อครับ โอ้นี่เราเข้าแบบ ยุคสมัยเก่าอะพี่น้องแต่หลังคาเปลี่ยนใหม่ เล้าเข้า บ้านใหม่แบบโบราณโบราณโอ้งามเลย สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วพี่น้องบ่าวโจเริ่มหิวข้าวแล้วบ่ทันได้กินข้าวเช้ามา ตื่นสายมื้อนี้มาตื่นประมาณเจ็ดโมงกว่าๆตอนแรกว่าสิมาแต่หกโมงเช้าครับมาบ่ได้ตื่นบ่ได้เมื่อย ก็เลยตื่นสาย กว่าสิได้ เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถใหญ่มาอีก ก่อนเก้าโมงออกบ้านมามาถึงพี่ก็เก้าโมงครึ่ง เพราะว่าจาก บ้านบ่าวโจบุณฑริกมาบ้านบัวงาม <coughs> ก็ใช้เวลาประมาณ เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงเลยครับ ขับรถเลาะมาเรื่อยๆ บ้านนาเลิงเป็นหมู่บ้านขนาดกลางครับบ่ใหญ่ปานใด ยังมีต้นหมากต้นหยังให้เห็นอยู่ ทางตรงเข้าไปไปบ้านบัวงามครับ เดี๋ยววิ่งตรงเลยพี่น้องออกบ้านบัวงาม เส้นทางนี้เป็นเส้นทางออกไปบ้านบัวงามครับพี่น้อง ลัดตามทุ่งนาเลยครับหน้าฝนก็สีงาม ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ รวยๆนะจ๊ะ <laughs> ไอ้น้องเขียนรวยๆนะจ๊ะอันนี้ไปยังนี่บ้านนาเลิงเอาไปบ้านนาเลิงพี่น้อง ผักกระเดา กินกับหยังกันแสบสองข้างทาง มีต้นผักกระเดาครับพี่น้อง ทางระหว่างบัวงามมาบ้านนาเลิงมันเป็นทางลัด ไปตามทุ่งนาครับก็จะเห็นทุ่งนาแล้วครับสองข้างทาง ภาคอีสานนี่บอกว่าบ้านใดพี่น้องลัดไปหาบ้านนั่นบ้านนี่สองข้างทางสิเป็นทุ่งนา บ่คือทางเหนือทางเหนืออาจสิเป็นป่าในจักหน่อยแล้วก็เป็นแม่น้ำเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ บรรทุกไม่เกินสิบสองตัน โอ้ถนนคอนกรีต ที่มาผุเร็วแต่ หินในก้อนหินโผล่มาอยู่ โอ้แถวนี้ไปซะ มองนี่น่าสิมีปลาหลายนะพี่น้อง พูดกำลังปรับหน้าอยู่ นิวฮอลแลนด์ ที ที ห้าห้าป่ะนะห้าสิบห้าแรง โอ้เขาเจ้าป้าหน้าปั๊บหน้างามนะพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ แปลนเบิดเลยหน้านี่บ่มีหยังเลยนี่ ปั๊บให้มันเรียบเป็นไฮเดียวกันเลย มันก็มีมองสูงมองต่ำบ้างเลยครับพี่น้อง รถไฟฟ้าผู้เฒ่าผู้แก่ก็ยังพากันใส่รถไฟฟ้าหลายอยู่ <laughs> ระหว่างทางครับเห็นสระน้ำอยู่หลายสระ ทางพูนเป็นบ้านอยู่บ้านหรือเถียงนั่นเอง โอ้ทิวทัศน์มันงามพี่น้อง ทางพูนกับอีกหลังหนึ่ง ปุ่นเป็นเถียงเป็นบ้านเป็นจริงเป็นจังเลยพี่น้องทั้งปุ่น เขาเจ้าผ้าก็มาอยู่หลายเนาะนำทงหน้า มันสงบ ดีพี่น้อง แต่ว่า มันอาจจะเบิ่งแบบเรียบง่ายนะ แต่ว่าบางทีมันก็ใช้ชีวิตลำบากแล้วแต่บางคนวันนี้ยังถนนคอนกรีตที่เป็นแนวนี้พี่น้อง เห็นฮอด อัน อิหยังล่ะ เหล็กพุ่น เหล็กโผล่มานี่ โอ้ถนนคอนกรีตนี่นี่ ผุพังก็ขนาดเนาะ พูดถึงถนนคอนกรีตนี่ถ้าถ้าเฮ็ดดีๆอยู่ได้ยี่สิบสามสิบปีโดนกว่าหันไปเลยพี่น้อง ถ้าว่าเฮ็ดบ่ได้มาตรฐานหรือเฮ็ดบ่ได้ตามสูตรเพิ่นน่ะนะ มันก็สิเป็นแนวนี้ พี่น้องคิดว่าคือกันบ่ มีคำถามว่าเป็นหยังมันคือก้อนหินโผล่ขึ้นมาแบบนี้